ครับผม
สวัสดีครับ
ชื่อนักมวยสมัยก่อนหัวใจเพชรชื่ออะไรครับ
ผมเจริญทรัพย์เกียรติบ้านช่อง
อ่าเจริญทรัพย์เสียมาช่วงวันนี้พาเพชรสีดำมาชกกันนะ
บ้านช่อง ครับ
อ่ะไหนๆมาเราก็ไม่ได้เจอกันนานแล้ววันนี้ขอมวยรักมวยชอบให้กับทางบ้านสักสองตัว
วันนี้อ่ะ
อ่ะไปที่กระดานวันนี้เอาคู่รองคู่รองกับคู่เอกอ่ะคู่รองคู่รองชอบใครครับ
ผู้รองเนี่ยผมยังชอบจากอ้วก
จากัวจักรยานมวยไทยนี่นะ กับเดชพระจันทร์นี่คือคู่นี้สุราษฎร์ชนสุราษฎร์กันทั้งคู่นะเคยชกกันมาแล้วจากัวเคยชนะมา
ครับ ครับ
ชอบจากัวต้องมีเหตุผลนะชอบเพราะว่า
ผมรู้ว่าหลักเหลี่ยมมันยังเหนือเหนือกว่าอยู่
อ๋อรูปร่างชั้นเชิงฝีมือดูดีกว่าก็เลยออกจากกัวนะอ่ะคู่เอกครับ
ครับ เวนี่ผมชอบตรงน้อย
ชอบทองน้อยมันสูงยาวกว่าหรือว่าไงหรือว่าไงหรือว่าไง
มันยาวกว่า
อันนี้ภาคที่สี่นะ
ภาคดีแต่ว่ามัน
เพราะว่าทองน้อยเนี่ย ชนะมาสอง
ต้อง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 ออกตัวบังไว้มั่งนะ
อ่าเสมอหนึ่ง
เพราะไอ้พวกมันมีปาฏิหาริย์บ่อย
มันมีศอกเขาเรียกว่าลูกผีจับยัดมันมี
ครับเออ
ทองน้อยดูดีกว่าใช่ไหม
ดูดีกว่า
อ่ะวันนี้พี่ เจริญทรัพย์ก็ฝากไว้จากกั้วหนึ่งตัว
แล้วก็ตรงน้อย
นะ แล้วก็ทองน้อย
แล้วก็ฝากเชียร์เพชรสีดำด้วยนะ
อ่าวันนี้เพชรสีดำเป็นไงน้ำหนักเมื่อเช้าร้อยสองเกินเท่าไหร่
หน้า หน้ารองวันนี้เราเป็นรอง
น่าลองครับ
วันนี้ไม่เคยชกกับโคไอไม่ไม่เคยชกมวยญี่ปุ่นแต่ว่าทำการบ้านมาอย่างดีเห็นคงเห็นคลิปเขาแล้วเขามีหมัดมีเตะขา
ยังไม่เคยชกกัน ครับ เห็นแล้วเห็นแล้ว ครับ
ของเพชรสีดำวันนี้มีอะไร
เราคิดว่าเอาข้างใน
ลก
ล็อกนะ
ล็อกอยู่
ลกแล้วก็แทง
เออ
เอาละนี่คือวันนี้ก็อย่าลืม เป็นกำลังใจให้เพชรสีดำ
สภาเพชรนี่เหลือ
สิทธิ์เจริญทรัพย์ด้วยโอเคขอบคุณมากครับผมโชคดีครับอ่านี่ครับ
ครับ